สวัสดีครับ สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงคราม ตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้ให้มีการค้นหาผู้ใช้ผู้เสพผู้ป่วยจิตเวชเพื่อนำส่งโรงพยาบาลนะครับ วันนี้ สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงครามนำโดยพันตำรวจเอกสยามอินสุวรรณโน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงคราม ได้สั่งการให้ทำการจัดชุดปฏิบัติการ ในการควบคุมตัวบุคคลผู้ป่วยจิตเวช ผู้เสพสารเสพติดนะครับ โดยเราได้จัดชุดไม้งามนะครับ ชุดไม้งาม อาวุธปืนลูกซองยาวนะครับ แล้วก็ชุด เกี่ยวตัวเกี่ยวขานะครับ อาวุธปืนเทเซอร์นะครับ เพื่อที่จะ ในการควบคุมตัวผู้ป่วยจิตเวช นะครับ ที่ไม่ยอมเข้าการรักษานะครับ โดย เราได้จัดรถตู้นะครับสำหรับนำส่งนะครับโรงพยาบาลนะครับ ขอให้ท่านแจ้งเข้ามาที่หมายเลข 191 หรือหมายเลขโทรศัพท์ สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงครามนะครับ 034 711 338 034 711 338 นะครับ สถานีตำรวจ ภูธรเมืองสมุทรสงคราม พร้อมที่จะดำเนินการให้กับท่าน นะครับ ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงครามครับ